สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถ MPV สุดหรูที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Hyundai H-1 รถตู้ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวและธุรกิจที่ต้องการความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง เริ่มจากภายนอกของ Hyundai H-1 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูเรียบหรูและทันสมัย ตัวรถมีขนาดใหญ่และให้ความรู้สึกแข็งแรง ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ LED Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด 16-17 นิ้วเสริมลุคพรีเมียม และประตูเลื่อนด้านข้างที่ใช้งานได้ง่ายทั้งสองฝั่ง เหมาะสำหรับการขึ้นลงของผู้โดยสารจำนวนมาก ภายในห้องโดยสารของ Hyundai H-1 กว้างขวางและรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 11 คนเบาะนั่งนุ่มสบายและจัดวางอย่างเป็นสัดส่วน พร้อมระบบปรับอากาศแยกส่วนด้านหน้าและหลัง เพิ่มความเย็นสบายตลอดการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Hyundai H-1 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุดประมาณ 175 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังให้แรงบิดดีเยี่ยมแม้บรรทุกเต็ม และยังมีระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ในเรื่องความปลอดภัย Hyundai H-1 มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังช่วยในการจอดรถอย่างปลอดภัย สิ่งที่ทำให้ Hyundai H-1 โดดเด่นคือพื้นที่ภายในที่กว้างขวางมาก เหมาะกับทั้งใช้ในครอบครัวใหญ่หรือทำเป็นรถรับส่งผู้โดยสาร ตัวรถยังมีความหรูหราในราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นในระดับเดียวกัน รวมถึงการดูแลรักษาที่ไม่ยุ่งยาก สำหรับราคาของ Hyundai H-1 ในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ 1.3 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะถึง 1.7 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก โดยสรุปแล้ว Hyundai H-1 คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องความสะดวก ความกว้างขวางสมรรถนะที่เชื่อถือได้และความคุ้มค่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวใหญ่หรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ ถ้าคุณกำลังมองหารถตู้ที่ครบเครื่อง Hyundai H-1 คืออีกตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม